สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันพุธที่ 16 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้เที่ยงกับ 40 นาทีนะครับ ผมอัปเดตภาพรวม XAU ภาคบ่ายนะ ใน Time Frame Day นะครับ มองว่า เขาพยายามจะ rebound นะครับ ของวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพตรงนี้กันนะครับ เบื้องต้นนะ ให้ดูตั้งแต่ low นี้ไปนะครับ mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่งนะครับ ไปดูใน Time Frame สัก 1 ชั่วโมงนะครับ ภาพที่เราเห็นก็คือว่ามันมีการยก high นะ แล้วก็ sideway ข้างๆลงมานะครับ สังเกตว่า low ทำไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะมียก high ยก low เล็กๆนะ อาจจะ rebound ขึ้นไปก็ได้นะครับ ภาคบ่ายนะภาคบ่ายก็ ในภาพใหญ่กว่านะครับ เราใช้ความสัมพันธ์ของฟิโบนัชชีชุดนี้นะครับ high low นะครับ แนวต้านในสำคัญโซนแรกก็คือโซนนี้นะครับ ถ้าเขาขึ้นไปอาจจะทดสอบแนว 17 18 นะ 1864 1 1864 1867 นะครับสองแนวนี้ก่อนนะ อันนี้ในภาพที่ใหญ่กว่านะ ลักษณะการเป็น rebound นะครับ ลง นี่ rebound ย่อนะครับ แล้วก็อาจจะ rebound ขึ้นไปนะครับ แต่ในการ rebound เนี่ยนะครับ ถ้าเขาผ่านแนวพวกนี้มา มันจะขึ้นมาได้ 2 แนวนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ 1874 1881 โดยประมาณนะครับ คือสังเกตว่าแม้ว่าขึ้นมาแนวนี้ก็ยังไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่นะ มันอาจจะเป็นแค่ rebound แล้วก็ลงใหม่ทีก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้จริงๆนะครับ มัน ขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมครับ มันอาจจะลงมาแบบนี้ทีนึงนะครับ แล้วก็หลุด low ลงมานะครับ ถ้าหลุด low ตรงนี้ลงมานะครับ อาจจะลงไปตรง 35 นะครับ 25 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งรับ buy ฝั่ง 35 หรือ 25 กันนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็จะมองว่ามีโอกาสจะปรับลงมาได้ ถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้จริงๆนะครับ แต่ตอนนี้เวลาเราเทรดเนี่ย เราเทรดตั้งแต่นี่ไปนี่ใช่ไหมครับ สังเกตว่ามันมีการยก high ยก low มันก็มีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้ถ้างั้น เรามาดูภาพใกล้ๆกันนิดนึงดีกว่านะครับ เปลี่ยนไปดูสัก 15 นาทีนะ ที่เราเห็นก็คือ low นี้นะ low นี้ high นี้นะครับ เมื่อเช้าเขาย่อลงมานะครับ สังเกตว่าถ้าผมใช้ฟิโบนัชชีวัด high low ชุดนี้นะครับ มันลงมาแนวสำคัญพอดีครับ แล้วมันก็เลยเด้งนะ ทีนี้มันเด้งไปเนี่ย มันมีโอกาส new high อยู่ เพราะว่าลักษณะแบบนี้คือการย่อ แต่มันลงมาลึกพอสมควรนะครับ ลึกมา 81% นะครับ ทีนี้ ถ้าเราดูจากชุดนี้เราจะมองว่า ถ้าเรามีฐานะแล้วนะครับ เราซื้อไปเมื่อเช้า สมมติว่าเราซื้อไปเมื่อเช้านะ ตอนที่มันระบายตั้งแต่ low นี้นะครับ บางคนนะครับ buy ตั้งแต่เมื่อเช้าที่เราตีแบบนี้ไว้นะครับ บางคนตอนที่ breakout ฝั่งนี้ไปเขา buy นะ เขา buy ตรงนี้นะครับพอเรา buy เนี่ย เราก็จะมองขึ้นแบบนี้ขึ้นไป นะครับ เวลามองใช่ไหมครับ เราก็มองตรงนี้ไป 56 58 59 61 นะ อันนี้โซนแรกนะ แต่ถ้ามันเป็นลักษณะการย่อใช่ไหมครับ ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะมาแถวนี้ นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาส new high ขึ้นมานะครับ แนวที่มีโอกาสจะขึ้นมาถึงในภาคบ่ายนะครับ ดูเป็นโซนไปก่อนแล้วกันนะครับ 1862 1863 1 ตรงนี้ 1863 เอาใหม่นะครับ ตรงนี้เป็น 1862 ตรงนี้ 65 นะครับ แล้วก็ ไป 68 เลยนะครับ 62 65 68 นะครับ ดูไปตามนี้แล้วกันนะ ดูทางซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ อาจจะต้องมาติดแถวนี้นะครับ ภาพรวมภาคบ่ายมองว่าจะ rebound ก่อนนะครับ ถ้าใครติด buy อยู่แถวนี้นะครับ เขาขึ้นไปให้ปิดเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไปแป๊บเดียวแล้วก็ลงมาก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ XAU นะครับ ภาคบ่ายนะ Time Frame M15 ครับ สวัสดีครับ